จันทิมาทาวเวอร์ชาแนลนะคะ ตอนนี้จันทิมาก็อยู่ที่บ้านกกอกนะคะ บ้านลุงพลนะคะ ก็มาหลายครั้งแล้วนะคะ ก็ไม่ได้มีโอกาสได้ได้ได้ถ่ายบ้านลุงพลนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าบ้านลุงพลนะคะ ที่ทำเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนี่กันนะคะ ก็อันนี้ก็คือบริเวณรอบๆบ้านลุงพลนะคะ ลุงพลป้าแต๋นนะคะ ลุงพลป้าแต๋นบ้านกกอกค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูหมู่บ้าน YouTube ด้านหลังบ้านลุงพลป้าแต๋นกันนะคะว่าเอ่อเขาอยู่กันยังไงนะคะ อันนี้ก็คือบ้าน บ้านลุงพลป้าแต๋นนะคะด้านด้านในบ้านลุงพลป้าแต๋นนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ก็บริเวณด้านนอกนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ อยู่ด้านหน้าบ้านลุงพลป้าแต๋นนะคะ
ช่องไหนนี่
จันทิมาทราเวลค่ะ ก็ด้านหลังนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน YouTube นะคะ ซึ่งก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่ในป่ายางนะคะ ก็บรรยากาศดีค่ะ สวยงามนะคะอืมอ่าตรงนี้ก็เป็นหลังบ้านลุงพลนะคะ หลังบ้านลุงพลป้าแต๋นนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะคะ อันนี้เราก็อยู่ด้านหลังบ้านลุงพลป้าแต๋นนะคะ อันนี้ก็ด้านนอกก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสวนยางค่ะ เดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้าน YouTube กันนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะมียูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะที่มาเช่าบ้านอยู่นะคะ มาเช่าบ้านก็จะเป็นบ้านไม้ไผ่นะคะ น่ารัก ตรงนี้ก็จะเป็นร้านน้ำเพชรก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เห็นบอกว่ารสชาติอร่อยนะคะ เลื่องลือนะคะ ด้านหลังนี้ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวก มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญให้สำหรับยูทูบเบอร์นะคะ ทั้งหลายแหละที่มาเช่าบ้านอยู่ในนี้นะคะ บางท่านที่มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่นี่ก็บ้างก็กางเต็นท์นอนกันบ้างนะคะ ในสวนยาง บ้างก็เช่าบ้านเป็นหลังๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นบ้านไม้ไผ่ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับยูทูบเบอร์นะคะที่ ที่ต้องการจะซักผ้า อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญไว้ให้นะคะโอ้ด้านในนู้นก็มีด้วยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นบ้านของยูทูบเบอร์ นี่ อ้าว
ไม่จำเป็นต้องอธิบายเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่อง
อ๋อ นี่นี่บ้านหลังไหนคะบ้านเซรีน่าหนูนาบ้านหลังไหนเอ่ย
อยู่นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
รกหน่อยนะคะ
<laughs> อ๋ออันนี้เหรออันนี้บ้านบ้านหนูนาเหรอ
ใช่ ไม่ค่ะ ก็นี่แหละของคุณพอลลี่
นี่ อ
คุณพอลืลี่ให้เช่า
ม อ๋อ
รกหน่อย นู่นหลังสุดท้ายกำลังทำกับข้าวอยู่
อ๋อของ
จ้ะ
อ๋อโอเค
พี่เขากำลังทำกับข้าวอยู่
เมื่อคืนนั่งกินกันตรงนี้ใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แล้วนี่ทำไมจะเข้ามาทำไมอาบน้ำ
จะอาบน้ำก่อนค่ะพี่เล็ก
อันนี้ของเราทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเราเช่านี้ทั้งหมดเลยเหรอ
อันนี้ เอฟ ซี ซื้อให้ค่ะ
โอ้น่ารักเชียวให้ดูดิโอ้เห็นไหม
ยังรกอยู่เลย ยังไม่ได้เก็บเลยรื้อออกมา
อื ม โอเคอันนี้ของใครของน้องบูมเหรอ
ใช่ค่ะ น้องบูมน้อย
อันนี้ของน้องบูมน้อยนะคะนี่เห็นไหมคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นของคุณโจ้อมรินทร์ทีวีนะคะช่อง
โทษนะครับ ยกเท้าสูงแล้ว
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรของอมรินทร์ทีวี <laughs> นะคะแล้วก็อีกต่างหากที่ว่ามาอ่ากางเต็นท์นอนกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นของช่องอมรินทร์ทีวีสามสี่นะคะที่มาเช่าอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะอ๋อนี่ไงอ๋อนี่อยู่ตรงนี้เหรอคะเนี่ยจากช่องเบาต้นนะ <laughs> สวัสดีค่ะจ้ะอืมโอเคมาอยู่ตรงนี้เองนะคะอันนี้เรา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 เช่าเขาหรือว่าเราเอามาตั้งเองอะคะ
เอ่อเราเช่าเขาครับเป็นเดือน
อ๋อเช่าเขาเป็นเดือนแต่เขาเอาบ้านมาตั้งไว้ให้แล้วเราก็เช่าถูกไหมคะเดือนเท่าไหร่คะ
เดือนละสาม สามพัน
สามพันโอเคนะก็คุ้มอยู่เนาะใช่ไหม <laughs> โอเค แล้วก็นี่อีกหลังหนึ่งนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นบ้านของใคร อืม
สวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โฮ กำลังตำป๊อก ๆเลย
นี่แฟนแฟนพี่โจ
<chuckles>
แฟนพี่โจ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
จะทำกับข้าวพอดีมี เอฟ ซี เขา
อ๋อ
นี่
อ๋
สนับสนุน
มี เอฟ ซีผมก็
อ
เอฟ ซี พี่เลย
ไม่หรอกไม่ใช่
<laughs>
เอฟ ซี ผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เอฟ ซี คุณหนูนา
เอฟ ซี คนอื่น ผมขอกินกล้วยก่อน
เอฟ ซี บูมน้อย
อืม อ๋อทำอะไรบ้างคะวันเนี้ย
กินเลยกินแล้วมีชัย
จะมีปลาเผาปลาแล้วก็เผากุ้ง แล้วก็
บ้า
อืม
มียำ
อ่ามีเมนูมะม่วงด้วยเออ
ยำสูตรยำสูตรน้ำปลาร้าอ่า
อ๋อมิน่าเมื่อกี้น้องบูมบอกว่า พี่เล็กอย่าลืมมานะ
ครับครับอ่านั่นแหละเชิญนะครับเชิญนะฮะ
เก็บเรียบร้อยเลยตายเสียหมด
ค่ะ ๆ ได้ค่ะ
เชิญ
ได้ค่ะ โอเค
บูมน้อยเขามาฝากไว้ฝากของไว้
อ๋อโอเค
ก็มาหมาไปเลย
เดี๋ยวมานะคะ
ไปเข่าเลย
ครับครับครับเชิญครับเชิญพี่โจเลยนะพี่โจ
<laughs> ค่ะ ๆ ๆ ก็ที่นี่ก็อยู่กันแบบสามัคคีนะคะ เหมือนพี่เหมือนน้องนะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี ท่านไหนที่ต้องการจะช่วย เอ่อ ช่วยเรื่องอาหารนะคะ เรื่อง <clears throat> สิ่งต่างๆที่แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะสะดวกนะคะ ก็จะส่งมาให้แล้วก็มาทำร่วมกันนะคะ มาทำร่วมกันทาน ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่งที่ ที่มา ที่มา อ่า หาทานได้ตรงนี้นะคะ อืม เห็นไหมคะ <clears throat> ก็เดี๋ยวเราก็ไปดูด้านหน้ากันนะคะว่าร้านอาหารจะมีร้านอาหารประเภทไหนบ้าง อันนี้ก็คือร้านอาหารตามสั่งนะคะ ร้านป้าสองนะคะ ยูทูบเบอร์ทุกท่านก็ฝากท้องไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะฝากท้องไว้ตรงนี้ ก็ขยับขยายเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วก็ร้าน ร้านทุกๆร้านก็เริ่มเก็บกันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะเริ่มต้นกันพรุ่งนี้ใหม่นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีการ เอ่อ บายศรี ไหว้บายศรีกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบ้านป้ายกกอกกันนะคะ <coughs> นี่ค่ะ บ้านกกอกกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะคะ บ้านลุงพลป้าแต๋นนะคะ อยู่ตรงนี้เอง <laughs> หลังจากที่ว่ามีเหตุการณ์ อ่า ของน้องชมพู่เกิดขึ้นมาแล้วนะ ก็ได้ทำความเจริญให้กับบ้านกกตูมมากเลย ได้สร้างความเจริญให้กับบ้านกกตูมมากเลยนะคะ มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไป เยอะมากนะคะ มีตลาดน้อยเกิดขึ้น มีร้านค้า และมี อ่า ยูทูบเบอร์ จากหลายๆแห่งมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ มีค่ะ มีร้านกาแฟ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่นี่นะคะ ก็
สามพัน สามพันนะถึงแต่เรื่อง
เราสามารถหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่นี่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จันทิมาทาวเวอร์ชาแนล เดี๋ยวพรุ่งนี้จันทิมาจะมาถ่ายบรรยากาศตอนช่วงเช้า ให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ได้ชมกันอีกนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ นี่อันนี้คือร้านหมอหนุ่มนะคะ
ครับสวัสดีครับพี่จันครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับเชิญครับ
น้ำมะพร้าวปั่นนมสดโอ้โหขายได้วันละหลายล้านเลยค่ะหมอหนุ่ม
ป่านไม่อยู่ไม่หย่อนงงหมดแล้วเนี่ย ป่านไม่อยู่ไม่หย่อนจะงงหมดแล้วพี่ตอนนี้
เอาเอาแบบนี้ เอาแบบนี้แก้วหนึ่งหมอหนุ่ม
ครับ
เอาแต่น้ำมะพร้าว
นี่เห็นไหมคะ
นะครับแก้วครับ
เริ่ม
ปั่นเอาแต่น้ำมะพร้าว
เอาน้ำมะพร้าวเหนียว
เริ่มต้นที่ยี่สิบห้า บาทนะคะ
เนื้อปั่นแต่ว่าไม่ใส่
ไม่ใส่นม
นม